นี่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 เมื่อวานผมไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝั่งพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะทำไมคะปชป
เขาก็ต่อว่าต่อขานเล็กน้อย
เหรอคะตอบว่าคุณหมาแก่เหรอคะ
ผมก็บอกกับผู้ใหญ่ทางฝั่งประชาธิปัตย์ไปว่า พี่ ก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้าก็ว่ากันไปตามข่าวนะพี่นะ
อืม เออแล้วพี่เขาว่าไง
พี่เข้าใจนะผมไม่มีอเจนดาอะไร
เออ
ผู้ใหญ่ประชาธิปัตย์เขาบอกผมเข้าใจแต่บางครั้งทำใจไม่ค่อยได้
อ๋อ
เข้าใจแต่บางครั้งทำใจไม่ค่อยได้
ทำใจไม่ได้ จัดหนักเหลือเกิน
อ่ะโอเคก็นั่งสนทนากันเป็นชั่วโมงนะ
อ๋อเหรอได้ insight อะไรมาไหมในประชาธิปัตย์
ความตอนหนึ่งผมก็ถามผู้ใหญ่ทางฝั่งประชาธิปัตย์ถามว่าพี่ ทำไม พรรคของพี่ เร่งเกมจังเลย เรื่อง เฟ้นหาตัวเรื่องวางตัวผู้สมัครสสในขอบเขตทั่วประเทศ
อืม
ทำไมเร่งเกมจัง
อืมจะจัดการอะไรหรือเปล่าอืม
ทำไมเร่งเกมจัง พี่ๆที่พรรคประชาธิปัตย์เขาก็บอกว่าที่ต้องเร่ง ปลอดภัยไว้ก่อน
อืม
ผมก็บอกว่ามีอะไรไม่ปลอดภัย
อืมค่ะยังไงคะ
พี่ๆเขาก็บอกว่า ประเดี๋ยวกลัวจะทำไม่ทันเพราะมีข่าวแปลกๆเข้ามา
อ๋อทำไมกลัวอยู่ๆจะมีการเลือกตั้งเหรอ
ปลอดภัยไว้ก่อนเร่งไว้ก่อนดีกว่า
ทำไมกลัวจะเลือกตั้งเร็วขึ้นเหรอคะหรือยังไงคะ
คือ
ฮะกลัวอยู่ๆจะมีการเลือกตั้งเหรอคะอืม
คือเรื่องดังต่อไปนี้ เรื่องดังต่อไปนี้ปากต่อปาก
เออ
อะไรใช่อะไรไม่ใช่ไม่กล้าฟันธงพี่ๆที่ประชาธิปัตย์ก็ไม่กล้าฟันธงแต่ปลอดภัยไว้ก่อน
อ่า ค่ะ
พี่ๆที่ประชาธิปัตย์เขาเล่าให้ฟังว่าได้ยินมาว่า
ว่า
นายกลุงตู่ไปกระชับใครต่อใครรอบๆตัวว่า
อืม
ไอ้เรื่อง พรรคใหม่ทั้งหลายทั้งปวงจะกี่พรรคก็แล้วแต่
ค่ะ
รีบดำเนินการให้เป็นรูปเป็นร่าง ไม่เกินสิ้นเดือนมีนาคม
ขีดเส้นไว้สิ้นเดือนมีนาคมพรรคทั้งหลายจะต้องเรียบร้อยชัดเจน
พรรค ตั้งใหม่นั่งร้านของใครสำรองของใครไม่ทราบ
อืมต้องเรียบร้อย
จะต้องเป็นรูปเป็นร่างต้องขึ้นรูปต้องเรียบร้อยภายในเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เดี๋ยวค่อยมาจับฉลากเลือกทีใช่ไหมว่าจะเลือกพรรคไหนอืม
ทีนี้ทีนี้ทีนี้ ทีนี้ผมก็ถามแบบโง่ๆถามพี่ๆที่ประชาธิปัตย์ว่า
อืม
มันแปลว่าอะไรครับ
เออแล้วพี่ๆประชาธิปัตย์เขาแปลว่าไงอ่ะ
เขาก็แปลให้ฟัง แปลให้คนโง่อย่างหมาแก่ฟังว่ามันแปลว่าการเมืองอะไรก็เกิดขึ้นได้มันแปลอีกทีแปลว่าการยุบสภามีโอกาสเกิดเกิดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
เออ คุณคุณดนัยจำได้ไหม Facebook Live เรามีคนถามเยอะเลยว่าโอกาสความน่าจะเป็นเนี่ยจะเลือกตั้งใหญ่ก่อนเลือกตั้งผู้ว่ากทมอ่ะ เพราะเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยพฤษภาไหมบอกจะมีโอกาสไหมเห็นไหมเขามาถามไงเออ
สองแนวการวิเคราะห์ สองแนวการวิเคราะห์แนวการวิเคราะห์ที่หนึ่งก็คือจะชิงยุบก่อนถูกยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ค่ะ
ในสมัยประชุมหน้า
อืม
ก็คาดกันว่าพรรคฝ่ายค้านน่าจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจประมาณปลายเดือนพฤษภาหรือต้นเดือนมิถุนา
ไม่ไว้วางใจ ค่ะ
แต่เมื่อยื่น แต่ถ้ามีการยื่นแล้วนะจะยุบสภาไม่ได้
อืม อืม
ดังนั้นถ้าจะทำอะไรต้องชิงทำก่อน
ทำก่อน
นั่นก็คือแนวการวิเคราะห์ที่หนึ่งเขาเชื่อว่าไฟบังคับน่าจะมีการชิงยุบในเดือนพฤษภา
ค่ะ ก่อนยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ
แต่อีกแนวการวิเคราะห์ แต่อีกแนวการวิเคราะห์ เขาบอกว่า เขาบอกว่า เขาจะประกาศให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทม
อืม
เลือกตั้งนายกเมืองพัทยา
อืม
เขาจะประกาศกันปลายเดือนมีนาต้นเดือนเมษา
ค่ะ
นับไปหกสิบวัน
อืม
ก็ไปเลือกกันประมาณสัก ต้นเดือนมิถุนา
ไม่เกินจากนั้น
อ่ะประมาณนั้นประมาณนั้น
อืม ถ้านับ หกสิบ วันก็ไม่เกินจากนั้นจากวันประกาศ
จะใช้จะใช้เกมเลือกผู้ว่ากทมเลือกนายกเมืองพัทยาเป็นซื้อเวลาซื้อจังหวะ
อืม
เท
ยื้อ เปิดเกมยื้อ
ก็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 ดึงทั้งหลายทั้งปวงให้ไปลงที่เรื่องนั้น
อืม ไปสนใจอยู่กับการเลือกตั้ง
ชั่วคราว เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ผู้ว่ากทมกับเมืองพัทยา อืม
อ่ะ